ดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาเล่นเซิร์ฟ TNT run part 2นะ part 2ให้ดูรหัสไปก่อนนะครับ นี่ครับรหัสเซิร์ฟนี้ใครอยากมาเล่นก็เข้ามาได้นะครับ น่าจะเวอร์ชัน0.10.5 นะครับใครอยากเล่นก็เข้ามาได้นะ ไปเข้ากันไปเลย รอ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  โอ้ยค้างมาละ รอ นะครับ ใครอยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็ มาเล่นได้นะไม่ได้มีแหละ มันก็มันอยู่เซิร์ฟนี้นะครับ เล่นแบบวิ่ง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 นะครับ ห้องไหนดีอะ โอ้3 คน เย่
เรื่องโครงการช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบเหล่านั้นก็เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้เราก็เรื่องของกระทรวงมหาดไทยนะครับได้จัดตั้งแล้ว 2,602 แห่งนะครับมีผู้
นะครับทักไว้ก่อนเราคนไทย ถ้าคนไทยหันมาฆ่ากันเอง จะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟังนะครับ เราอยากฆ่ากันนะครับคนไทยใครที่เป็นคนไทยในแมตช์นี้อยากฆ่ากันนะครับ
นะครับอยู่อาศัย
ผมขอร้อง ผมขอร้องใครที่เป็นคนไทยในแมปนี้ห้ามฆ่ากัน รอ
544,544 ไร่ 8 จังหวัดนะครับ
ผมอยากได้ที่หนึ่งมากเลยผมเคยได้ที่สองอะ ที่หนึ่งไม่เคยได้เลยโอ้ยลดอีก3 คนโอ้ยครั้งนี้จะ
เป้าหมายในการ
ครั้งนี้มันจะเสร็จปะเนี่ย
100,000 ไร่นะครับอันนี้ก็
โอ้ย
ให้ทำกินนะครับไม่ให้
โอ้ยครั้งนี้มันจะ รวบรวมผู้เล่นเสร็จปะเนี่ย
สวัสดิการสังคม
โอ้สี่แล้วสี่แล้วเข้ามาอีกคนหนึ่งแล้ว
คนชราอะไรแล้วแต่
หวัดดีหวัดดีหวัดดีอยู่สปินบาร์เฮไลลาวไลลาว
สูงอายุมากขึ้นนะครับแล้ววันนี้เราก็ต้องดูแลในเรื่องของสิทธิรักษาพยาบาล เงิน ทุนต่างๆนะนอกนั้นก็มีประกันสังคมอะไรต้องเพิ่มเติมวันนี้ถ้า
โอ้ย
ทั่วไปไม่มี
โอ้ย
เป็นข้าราชการไม่มี
รอนานนะเนี่ย
ช่วยอันนี้ต้องใช้ภาระทั้งสิ้นซึ่ง
รอนานอะ
น้อยนะ
ทุกคนคงรอกันได้นะ
ถ้าเราจะต้องให้การ
รอกันได้นะครับถ้าเกิดไม่อยากรอก็
แรกเกิดเนี่ย
ไป ดูตอนที่เล่นเลยนะครับ
ประมาณ 170,000
โอ้ย
400 บาท
โอ้เหลือ2 คนผมไปแล้ว
800 บาท
ครับ
การเพิ่มอัตราเบี้ยคนพิการจากเดิม500เป็น 800นะครับ
เก็บ
แล้วก็โครงการตีหมอครอบครัวเพื่อจะเข้าถึงการบริการสุขภาพนะครับแก่ผู้สูงอายุ
โอ้ผมไปแล้ว
35,000
คนไม่มีเล่นเลยในนั้น
และมีโครงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ
หาอันอื่นดีกว่า
นะครับจะมีการมอบบันทึกประจำตัวผู้สูงอายุ จำนวน200,000เล่มนะค เพื่อเป็นเครื่องมือเป็นองค์กรความรู้ในการเฝ้าระวังสุขภาพของตนเอง
โอ้12คนเย่มา จะเริ่มแล้วนะครับอีก10นาทีอีก10วินาทีนะครับ10 second เริ่มแล้ววิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งเอวิ่งยาเอวิ่ง เอวิ่ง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  ตัดหน้าฝรั่ง โดนฝรั่งตัดหน้า ผมต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ผมจะไม่ยอมเป็นที่โหล อู้มาทำผิดแล้วเกือบตาย อู้ฝรั่งอย่าตัดหน้านะ อู้ว้าวว้าว เกือบเกือบเอ้าเกือบเอ้า
แม่ต้มไม่นี่ไว้ต้มดีไม่ดูถ้วยเล็กนะ
เกือบ เกือบ
ไอ้นี่ไว้เนี่ย
เกือบ
เล็กเป็นโจ๊กแล้ว
อ้าว ไม่เป็นไร นะครับมาเล่นกันต่ออย่าไปฟังที่แม่ผมพูดนะ
เปิดเตาออก
โอ้ย
เหลือเนี่ยพอดี
ไม่ได้กิน
แม่อุ่นแล้วแม่ก็ขึ้นไปนั่งข้างบน
โอ้แพ้เลย อ้าวหลุด เฮ้ยผมต้องเปลี่ยนชื่อแล้ว
กวาดบ้าน
ผมต้องเปลี่ยนชื่อและชอบหลุดอ่ะ ชอบหลุดโดนแบนนะผมมีคนแต่โดนแบนอ่ะ โอ้ย อย่างนี้อย่างนั้นวันนี้ก็ขอจบไป